เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK The Center นะครับยามค่ำคืนนะครับพร้อมกับเหล่าเทพที่สวยงามทางด้านหลังของผมนะครับผม สุดยอดไปเลยครับ ก็ไอพวก3ตัวนี้นะครับเราจะดูแล้วสวยที่สุดก็คือยามค่ำคืนเลยครับ แต่เราต้องปรับกราฟิกสูงสุดนะครับถึงจะเห็น detail ที่สวยงามขนาดนี้ ก็บางครั้งผมอาจจะปิด motion blur motion blur นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่แวววาวนะครับของเกตเวลาเราขยับหน้าซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่กินสเปคที่สุดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้การ์ดจอพวก GTX Titan X หรือว่า 1080 ก็อาจจะไม่ไหวครับ อาจจะต้องลด detail บางอย่างก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะพากระต่ายนะครับไปเล่นแล้วก็ไปเวลให้กับปลาฉลามเพื่อที่จะ ลงไปล่า Warden นะครับในท้องทะเลก็คือ Mosasaur Warchief นั่นเองเฮ้ย Warden ไม่ใช่ Warchief โอเคครับ กระต่ายตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์โหดใช้ได้แล้วครับเพราะว่าผมอัพ damage ไปที่ 5,052 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้มีเลือดนะครับ 83,521 นะครับผม เราจะมาลองกับแมมมอสดูก่อนเลยครับ damage 5,000 ของเราก็ไม่ถือว่าแรงมากนะ อยู่ในเกณฑ์โอเคโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวเปิดค่าพลังให้ดูก่อนเมื่อกี้ผมปิดเอาไว้เวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรมันจะได้ดูสวยงามนะครับ โขกไปโขกไปเรียบร้อยตาย ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่ครับอาจจะต้องรอให้เช้าก่อนจะได้เห็นทุกๆอย่างชัดเจน โอเคเจอกันตอนเช้าแล้วกันครับโอเคครับตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเอมิเลียไปเวลต่อเลยนะครับผมเผื่อจะเจอตัวแปลกๆเดี๋ยวค่อยจับกันค่อยว่ากันก็แล้วกันครับตอนนี้เราเก็บเวลไปก่อนครับ ผมจะทยอยนะครับมาเก็บเวลทีละตัว แล้วก็มันจะมีดาวนะครับที่เราได้จากพวกแรดพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอามาใส่แรดนะครับแล้วก็พาแรดมาเวลด้วยดีกว่า เท่ดี เดี๋ยวเก็บเวลกระต่ายสัก 2-3 ขั้นครับผมไม่ต้องเก็บเยอะมาก อัด damage ไปเลยหลักหมื่นไปเลยครับมาดูกันว่าจะได้ damage เท่าไหร่ อุ้ยได้ค่าประสบการณ์มาเยอะแยะเลยครับ damage เอาไปที่ 38,000 ก็พอแล้วก็ที่เหลืออัด speed ไปเลยครับ speed มันช้าสุดๆเลยตัวนี้ speed ตอนนี้ไป400เลยครับพอดีเป๊ะเป็นไงโอ้ไวขึ้นเยอะครับ แต่ว่ากระต่ายมัน speed ช้ากว่าพวกจิงโจ้นะจิงโจ้ไวกว่าเยอะแยะมากมายเลยครับ จิงโจ้ไวกว่ามากๆ ผมว่า speed เท่านี้โอเคแล้วแหละ แต่ข้อดีของมันก็คือมันวิ่งไปด้วยโจมตีไปด้วยได้ครับ อันนี้ดีมากๆเลย โอเคไปเดี๋ยวเราเอาดาวไปใส่ให้กับแรดเรากันดีกว่าครับ ตัวที่จะได้ดาวก็จะเป็นตัวผู้นะครับผมอุ้ยกระโดดโคตรไกลเลย ผมว่าถ้ากระโดดไปเกาะลาวานี่เกือบถึงอ่ะเฮ้ยปลาอะไรวะเดี๋ยวเจอปลาประหลาดครับ เพิ่งเคยเห็นปลาตัวเนี้ยปลาอะไรเนี่ย มันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ มีลายเหมือนกับพวก ม้าลายเลยครับผมจับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลเวล915ชื่ออะไรอะทรอป6มาจากไหนไม่รู้ครับ เข้ามาอยู่ในที่จอดปลาฉลามของผมพอดีเลย ลองหอกดูไหมตายไหมเอ่ย ลองดูแล้วกัน ทีเดียวตายเลยครับ มันเป็นปลาอะไรอ่ะ มันให้เนื้อปลานะครับ ธรรมดาไม่มีเนื้อพราม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากระต่ายกลับมาเก็บก่อน เดี๋ยวเอาแรดไปลุยบ้างดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปเอาดาวนะครับที่ชมพู่มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ดาวให้พริกไทยนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย นี่ครับตอนนี้พริกไทยก็เหมือนกับวอร์เดนแล้วนะครับ แต่ว่าออกไม่ได้ติดอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันก็ดูเท่ดีว่ะ สีสันมันดูแปลกตาสวยเลยครับ แจ่มเลยทีเดียวครับผม มาลุยกับวอร์ชิปหน่อยไหมหุ้ยอัดโคตรแรงอะไรวะ นี่ค่าพลังเดิมๆเลยนะผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยครับตั้งแต่ที่เราเลี้ยงมา damage 754ครับควิดทีเดียวตายครับผมโอ้โห หรือว่าไอ้พวกดาววอร์ชีฟวอร์เดนนี่มันจะเพิ่มความแรงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะจริงครับมีน้องเคยบอกไว้อยู่คนหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าใคร เฮ้ยชัวร์เลยครับ damage แรงสุดๆเลยครับควิดทีเดียวตายเลย ลองแองเคโลดูดิ โอ้โหแองเคโลไม่ตายครับแต่กวางตาย อีกทีเรียบร้อยครับอุ้ยแรงใช้ได้เลยครับ แสดงว่าตอนนี้ damage เราแรงสุดๆเลยครับผม จัดไป ไล่เวลก่อนเลยครับ นี่แค่เดิมๆก็แรงสุดยอดแล้วนะเนี่ย สู้เบาสู้เบาสู้ไหมกระเด็น พริกไทยโหดเว้ย ควิดไป กูไม่ตายว่ะตัวนี้ไม่ตายเลยไม่เท่าไหร่เนี่ย อีกทีไม่ตายครับ เดี๋ยวอีกสักทีไอ้น้อง อีกสักทียังโอ้ยตัวนี้เหนียวครับ หมาป่าหมาป่าเฮ้ยเสือเสือไม่ใช่หมาป่า เวลาเราโดนเสือกัดเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากว่าเราต้องลงก่อน จัดการมัน เฮ้ยมันไม่กล้ากัดแรดว่ะวิ่งหนีไปเลยครับ พอผมลงมันก็ไม่กัดครับแปลก ข้อเสียของแรดก็คือมันขวิดด้านหลังไม่ได้ไงถ้าเราตราบใดที่เรายังขี่อยู่ก็ขวิดไม่ได้ครับ แต่ถ้ามันหมุนไปกัดเองมันหมุนได้นะ ลุยไปลุยไปฆ่ามันอุ้ยไปตายว่ะ แม่งพอเราไม่ขี่แล้ว damage มันเบาลงเยอะเลยครับ อีกทีนึงอีกทีนึงแล้ว นั่นแหละดีมากดีมากกระจุยไปไอ้น้อง เล่นไม่ดูไซส์เลย ไอ้พวกเสือนี่แม่งสู้ลำบากหน่อยครับ จะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหนควิดไปกระเด็น ไอ้ตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นพ่อแม่มันครับ ไม่รอดไม่ต้องหนีกูฆ่ามึงหมดมาด้านนี้ต่อเลยดีกว่าครับมีหมาป่าเยอะดีครับผมจัดมาเลยเพื่อนกระเด็นไปกระเด็นไปน้องควิดแหลกอุ้ยเวลาโดนกัดทีนึง speed เสียเลยครับเสีย speed เลยครับจัดไป อุ้ยโดนกัดตูดโดนกัดตูด ถ้าเราโดนกัดตูดนี่เราขวิดมันไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยมันจะกัดเราตกเหวอยู่แล้ว เร็ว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 หมุนหมุนหมุน แม่งหมุนไม่ได้ว่ะ เวลาโดนหมาป่ากัดตูดนี่หมุนไม่ได้ว่ะ น่าโมโหจัดการมันนั่นแหละดีมาก จะเอาตายมาเอ้ยจะแทงให้ตายเลยขวิดมันนั่นแหละดีมากขวิดไปขวิดไป สู้มันดิวะพริกไทยลุย ฆ่ามันฆ่ามัน พริกไทยแม่งโดนกัดตูดอยู่ ข้อเสียของแรดก็คือสู้กับพวกหมาป่าพวกนี้ลำบากมากๆเลยครับ นั่นแหละดีมากดีมาก ลุยไปลุยไปใกล้ตายแล้วครับเรียบร้อย เราต้องสู้กับตัวใหญ่ๆอย่างเดียวถึงจะชนะง่าย ถ้าสู้กับตัวเล็กๆนี่สู้ลำบากมากๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออัด damage หน่อยแล้วกันครับ damage รัวๆไปเลย เอาสัก 50,000 เลยครับ แล้วก็เลือด เอาไป1 ล้านเลยครับ1,300,000แล้วนะครับตอนนี้ speed เอาไปที่350พอเพราะว่าไอ้ตัวนี้เพิ่ม speed ไปก็ไม่ได้ช่วยให้ไวขึ้นเท่าไหร่ครับผม ข้อเสียของแรดก็คือรีเลือดค่อนข้างจะช้านะครับ กว่าจะรีเต็มน่าจะพักหนึ่ง โอเคครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเอาแรดไปเก็บแล้วก็ไปหาจับไดโนเสาร์กันดีกว่าครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาจับสัตว์นะครับที่เกาะลอยฟ้านะครับผมแล้วก็ผมต้องเอาชมพู่มาเพราะว่าบางทีมันอาจจะเจอพวก Warden ไง เราต้องเผื่อไว้ก่อน เพราะว่าตัวอื่นยังไงผมก็สู้ได้อยู่แล้วครับเหลือแต่พวก Warden ครับ จัดไป ฆ่าแหลกก่อนตอนนี้ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจ ในถ้ำนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อในถ้ำนี้ไม่มีอะไรนี่ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันครับ ด้านบนมันมักจะมีพวก Prime Alpha อยู่เสมอครับ แต่ผมเคยได้ยินเสียงดนตรี Warden นะครับด้านบนนี่แหละ แต่ขึ้นมากี่ครั้งก็ไม่เคยเจอ Warden สักทีเจอแค่ Newlox ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีพวกนกกับพวกเสือพิษนะครับอยู่ จัดไปเลยทีเดียวตายกระจุย เอาละครับและตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงดนตรีนะครับของ Warden แล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่าดนตรีมันมาจาก Warden หรือพวก Prime Alpha พวกนี้ก็ไม่รู้ครับ ผมกำลังไล่หาอยู่นะครับแต่มันไม่มี Warden เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันมาจากตรงไหน ขึ้นไปด้านบนก่อนครับ ตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่ครับผมได้ยินชัดมากๆ เอาละครับตอนนี้ดนตรีก็เริ่มดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามาจากตรงไหน หรือว่าจะเป็นดนตรีจากอัลฟาพรามแองเคโลตัวนี้ก็ไม่แน่ใจครับ ลองฆ่าดูแล้วกันครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ตายไปแล้วครับ อ๋อมาจาก Prime Alpha ตัวนี้ครับไม่ใช่ Warden ครับ ผมก็นึกว่า Warden เพราะว่าดนตรีของ Warden กับพวก Prime นะครับจะคล้ายๆกันเลยครับผม มีของอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่มีอะไรดีเลยครับมีแต่อุปกรณ์ที่ผมมีแล้ว ตอนนี้ปีกชมพู่นะครับมีออร่ามากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะลงทางนี้ต่อเลยครับ บริเวณนี้ก็มีเหล็กเพียบเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวก ไดโนเสาร์ธาตุนะครับมากมายหลายตัวเลย อ๋อดนตรีมาจากพวก Prime Alpha ครับ แต่ไม่มี Warden ครับผมเรียบร้อยครับทีเดียวตาย วันนี้ก็ที่มาไม่เจอตัวอะไรน่าจับเลยครับ Warden ก็ไม่เจอด้วย แสดงว่า Warden ที่อยู่บนเกาะนี้ก็น่าจะมีแค่นิวล็อกตัวเดียว เพราะว่าผมมาหลายครั้งแล้วครับก็ยังไม่เจอ ส่วน Warden ตัวอื่นนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้จุดเกิดของ Warden ในแบบ The Center นะครับก็ให้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะได้ไปตามล่าให้พบตอนนี้เราก็ฆ่าไปแล้วนะครับ3ตัว เหลืออีก5ตัวเท่านั้นนะครับ เอาละครับขณะนี้นะครับผมก็มาอยู่พิกัดที่90 50นะครับผมทำการบินสำรวจด้านล่างบ้างนะครับเผื่อจะเจอเกาะแปลกๆแล้วก็ที่ซ่อนของ Warden นะครับตัวต่อๆไปนะครับ ปรากฏว่ามาเจอเกาะเกาะหนึ่งนะครับอยู่ทางด้านหน้านะครับผมน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับด้านในก็จะมีเหมือนไฟลาวานะครับพุ่งขึ้นมาสวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูในเกาะนี้กันครับว่ามีอะไรบ้าง ผมว่าเกาะนี้เหมือนมันจะอยู่ใน trailer ด้วยนะ นี่เลยครับ โอ้โหด้านในสวยงามเลยครับ ไฟตรงนี้ไม่แน่ใจว่าโดนได้หรือเปล่าครับอุ้ยเดี๋ยวเสียเลือดครับแต่ว่าเสียไม่เท่าไหร่โอเคเข้ามาได้แล้วครับ ด้านในเต็มไปด้วยนะครับเหล็กแล้วก็คริสตัลนะครับผมมี obsidian ด้วยครับ แร่ธาตุมากมายนะครับอยู่ในนี้โอ้สุดยอดไปเลยครับ แล้วก็มีค้างคาวประมาณ2ตัวนะครับ ทำไมค้างคาวมี2ตัวเองแล้วก็มีงูครับมีงูด้วยโอ้โหโดนลาวาเผาอยู่น่าจะตายแล้วมั้ง เรียบร้อยครับในนี้คริสตัลนะครับกับเหล็กเยอะมากๆเลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเหล็กนะครับให้มาอยู่เกาะนี้ได้เลยนะครับผม อาจจะสร้างบ้านไว้ตรงนี้แล้วก็วิ่งมาเอานะครับแป๊บเดียวถึงเลยครับผม หา Warden ไม่เจอเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้กอริลล่าเนี่ยมันจะไปเกิดที่ไหนเพราะว่าในเกาะ น้ำแข็งนั่นน่ะเกาะหิมะนะครับผมไม่เจอเลยครับ มากี่รอบก็ไม่เคยเจอเลย มีอะไรบ้างหรือเปล่ามีเทียนครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำเค้กดีกว่าผมรู้แล้วว่าเราจะทำเค้กยังไง เราต้องใช้นะครับ cooking pot มีน้องๆเขาเสนอมาโอเคเดี๋ยวเราจะหาวัตถุดิบนะครับในการทำ cooking pot กันเลยดีกว่า ว่าใช้อะไรบ้าง ตอนนี้ที่ขาดก็จะมีนะครับหินแทสไม้ flint คือขาดทุกอย่างเลยก็ว่าได้โอเค หาจากตรงนี้เลยครับ หาไม่ยากเท่าไหร่โอเค ตอนนี้ก็ได้หินได้ flint มาแล้วครับ ตามด้วย thatch ตัวผมตอนนี้ค่อนข้างจะหนัก ผมขนอุปกรณ์มาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ทำได้แล้วครับ จัดมา โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นผมต้องทิ้งครับ เฮ้ยอะไรอะไรตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรกัดตัวอะไรกัด raptor ฟาดไปตายน้อง เรียบร้อย เดี๋ยวเอาของบางอย่างเก็บไว้ในชมพู่ก่อนดีกว่าครับ ที่มันหนักจริงๆก็จะมีพวกลูกธนูหนักมากๆเลยแล้วก็สี ผมว่าผมเก็บสีไปก่อนดีกว่าสีไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็กลับบ้านกันดีกว่าครับไม่มีอะไรแล้ว เราจะไปทำเค้กวันเกิดนะครับเห็นน้องๆบอกว่ามันจะเรียกโดโดเล็กได้ด้วยไปดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้ผมก็ craft นะครับ cooking pot มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับเค้กให้เราทำแล้วก็จะมี โดโดเล็กนะครับให้ summon ด้วยแต่ว่าต้องใช้เค้กนะครับ100อันโอ้โหอะไรจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้น การทำเค้กก็ต้องใช้นะครับเบียร์ ตามด้วยเทียนนะครับ1เล่ม แล้วก็จะมีไข่ไดโนเสาร์นะครับ25ฟองโอ้โห ต้องฟาร์มกันยกใหญ่เลยครับทีนี้ โอ้โหวันนี้คงไม่ได้ทำกันแล้วครับ โอเคเอาไว้ part หลังๆก็แล้วกันครับอุปกรณ์ที่ใช้ทำเยอะเกินไปไม่ไหว เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมเอาชมพู่เก็บแล้วเราไปเก็บเวลให้พวกปลาฉลามกันดีกว่า จะได้ไปล่าพวกโมซาซอร์วอร์ชีฟวอร์เดนได้ไป ลงกัน กระโดดลงทางนี้ได้เลยครับ เสียเลือดไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็ตัวที่เราจะเอาไปก็จะเป็นจอนนี่นะครับผมตัวนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมอะไรไปอย่างนึงครับ ผมรู้สึกว่าผมจะลืมออกซิเจน ไปเอาออกซิเจนก่อนครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไม่สามารถที่จะขี่มันได้ด้วยมันหนักเกินไป ไม่แน่ใจว่าเอาออกซิเจนไว้ไหนเนี่ยลืม ตู้นี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ มีอยู่ถังหนึ่งครับผม เดี๋ยวเอาของที่หนักๆเก็บก่อนครับ ที่หนักมากๆก็จะเป็นพวกอะไรอะลูกธนูพวกนี้ไม่ได้ใช้เอาเก็บไปก่อนครับหลายโลมากๆหมวกเอาออก รองเท้าเอาออก โอเค เอาไปเท่านี้พอ ใส่ออกซิเจนเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมยังไม่มีหมวกวอร์เดนนะครับ ไม่สามารถหายใจในน้ำได้ จนกว่าผมจะได้หมวกวอร์เดนนั่นแหละ หิวข้าวกินเนื้อก่อน โอเค เดี๋ยวถ้าเอาจอนนี่ไปไม่ได้ก็เอาตัวอื่นไปครับ ตอนนี้ก็มีจอนนี่แล้วก็ลาฟนะครับที่ยังไม่ได้ไปเก็บเลเวล แต่ว่ามันอัพได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวอัพน้ำหนักไปก่อนครับแล้วก็ damage นี่ต้องอัดไปเยอะๆหน่อยครับจะได้ไม่เสียเวลาในการเวลครับผม เลือดไป เลือดเอาไปที่ 300,000 พอครับไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ damage รัวๆไปเลยครับตอนนี้ damage ไป 10,000 นะครับ 2,000 กว่าแล้ว ลงไปลุยกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เวลฉลามกันอย่างเดียวพอ ฉลามนี่เราต้องเอามาทีละตัวนะครับเพราะว่าถ้ามาเยอะเกินมันจะ control ยาก ไอปลาตัวนี้นะครับมาเต็มเลยครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจาก mod อะไร มันเป็นปลาสวยงามอ่ะเพิ่มมาเพียบเลยครับ ไม่รู้ว่าชื่อมันเรียกว่าอะไร อย่าให้เจอ Warden ก็แล้วกันถ้าเจอเราสู้ไม่ได้แน่นอนต้องเพ่นสถานเดียวครับ ถ้าเราสู้เราตายแน่นอนครับผม วันนี้ก็มาชิวๆ มาดูโลกใต้ท้องทะเลกันบ้างครับ เข้ามาเลยเพื่อน นี่ขนาด damage เยอะขนาดนี้กัดไอ้พวกนี้ยังไม่ตายเลยครับปลาหูหินนี่โคตรอึดเลยครับผม อะไรมันจะอึดขนาดนี้วะเนี่ย เรียบร้อยไป กระจุยไปเพื่อน อึดยังไงก็ไม่รอด เดี๋ยวน้ำหนักเอาไปที่ 2,000 เลยครับ 3,000 เลยดีกว่าโอเคตอนนี้น้ำหนักไป 3,000 แล้วนะครับแล้วก็ damage ขอที่ 20,000 นะครับผม speed เอาไว้ที่ 200 แล้วกัน โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ damage เรา 20,000 แล้วนะครับแต่ก็ยังกัดปลาหัวหินนะครับหลายครั้งอยู่ครับผมโอ้โหมันอึดสุดๆเลยนะเนี่ย กระจุยไป damage 20,000 กัดประมาณ4ทีอะ สำหรับปลาหัวหินนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยปลาหัวหินอีกแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่า map The Center นะครับพวกเนสซี่กับโมซาซอมันเกิดที่ไหน ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอสักตัวเลยครับ ไม่รู้มันเกิดตรงไหนเนี่ยงงมากๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ สำรวจใต้ท้องทะเลให้ทั่วเลย ไม่รู้ว่ามันจะมีถ้ำใต้น้ำหรือเปล่า ถ้ามีนี่น่าสนใจมากๆเลยล่ะ ฆ่ามัน ไปจอนนี่ลุยฆ่ามันหมดฆ่ามันให้หมด ตายไปไอ้น้องเรียบร้อย ถ้าเป็นปลาตัวธรรมดานี่ทีเดียวตาย เดี๋ยวผมจะต้องอัด damage ให้กัดปลาหัวหินทีเดียวตายให้ได้ครับ จัดไป100,000เลยไหมอะ ลอง 40,000 ดูก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ damage 40,000 แล้วนะครับ กัดปลาหัวหินไม่ตายครับผม damage 40,000 คิดดูดิ กัดหลายทีมากๆกว่าจะตาย อะไรมันจะอึดปานนี้วะเนี่ย แตกไปแตกไป โอ้โหโคตรอึดเลยว่ะ ร่างกายมันทำด้วยอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณนะครับใกล้ๆเกาะลาวานะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ลงไปนะครับทางเกาะด้านขวาล่างเลย จะได้ดูกันว่าเราจะหาเนสซี่นะครับได้ที่ไหนครับผมตอนนี้ก็มีพวก angler นะครับมารุมเรา แต่ว่าไม่เท่าไหร่ เราสามารถฆ่าได้แบบสบายๆ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือปลาหัวหินอย่างเดียวครับ ถ้าเลเวลหลักร้อยนี่ก็คือกัด 2-3 ทีเลย ผมว่าต้อง damage ประมาณ 3-4 แสนแหละถึงจะกัดมันทีเดียวตายอ่ะ เดี๋ยวขอพัก up damage ก่อนดีกว่า เลเวลเราตอนนี้ก็ยังไม่ตันนะครับยังได้อีกหลายขั้นอยู่ มาดูกันว่าถ้า damage เรา 100,000 เนี่ยจะกัดมันทีเดียวหรือเปล่าตอนนี้ damage ไป 78,000 แล้วนะครับ ลอง test ดูหน่อยเป็นไงเพื่อนโอ้ยไม่ตาย ทีแรกไม่ตายทีที่2ก็ไม่ตายครับ ทีที่3เรียบร้อยครับ เลเวล500โดนกัดประมาณ3ทีนะครับผมเลเวล285ทีเดียวครับ กระจุยไปกระจุยไปน้องเข้ามาเลย เข้ามาเรียบร้อยตายหมดเอาละครับผมขณะนี้นะครับผมก็มาถึงพิกัดนะครับที่เราสามารถหาเนสซี่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ บริเวณนี้ผมไม่สามารถจะบอกพิกัดได้ ต้องขึ้นด้านบนก่อน ตรงนี้เลยครับที่ผมเจอเนสซี่นะครับ เกาะนี้เลยครับผม เป็นเกาะเล็กๆนะครับที่อยู่บริเวณ 40-80 นะครับตัวอะไรขึ้นมาเนี่ยตัวอะไรไอ้หลามแมนต้าด้วย แมนต้าตายไปแล้วเหลือแต่ไอ้หลามครับกระจุยไปไอ้น้อง ลงไปด้านล่างกันเลยครับ มันอยู่ลึกสุดๆเลยครับ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรวะเหมือนเป็นน้ำแปลกๆเดี๋ยว อันนี้อะไรอันนี้ปลาดังโคออสเตียสตายไปก่อนไอ้น้อง เนสซี่หายไปไหนแล้วเอ่ย มันอยู่แถวๆนี้แหละเมื่อกี้ อันนี้ปลาหัวหินนี่ครับเนสซี่มาแล้วครับผมจัดไป เนสซี่ยังตายง่ายกว่าพวกปลาหัวหินอีกครับทีเดียวตายเลยครับผม มา2ตาย2เลยครับ กระจุยไปน้อง ก็สำหรับใครที่อยากจะจับเนสซี่นะครับมาจุดที่ผมบอกเลยครับมีแน่นอน แล้วก็ด้านล่างเหมือนจะเป็นน้ำอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเป็นน้ำหรือลาวาอะไรครับ เฮ้ยมันเป็นมิติลึกลับครับผม พอเราพ้นน้ำตรงนี้มาเราก็สามารถที่จะเดินได้ครับ มันเหมือนเป็นแม่น้ำซ้อนแม่น้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เป็นน้ำซ้อนน้ำนั่นเอง เฮ้ยมีเนสซี่มาด้วยครับเฮ้ยหรือว่าจุดนี้ใช้ในการจับเนสซี่วะ ดูดิมันมีออกซิเจนหรือเปล่า ผมจะลองถอดชุดดำน้ำดูนะครับว่าจะสามารถหายใจได้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ยตรงนี้เราสามารถหายใจได้ครับ แจ๋วเลยครับผมตรงนี้เราหายใจได้นี่ อย่างนี้เราก็จับเนสซี่ได้ดิ เดี๋ยวผมจะใส่เกราะวอลชีฟนะครับไปจับเนสซี่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาหายใจเป็นระยะ ไม่น่ายากเท่าไหร่โอเคครับไปลุยกันดีกว่า เรามองเห็นพวกฉลามอะไรพวกนี้ชัดมากๆครับในนี้ ฉลามผมน่าจะไหวอยู่ครับ แทงไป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  ไม่น่านาน เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อนครับ ต้องเคลียร์พวก angler พวกนี้ก่อนครับอันตราย เนสซี่โดนผมแทงทีเดียวหนีเลยนะครับ ตามมาน้องตามมา ตามมาเลยกระจุยไป โอเคเดี๋ยวเราจับเนสซี่เลยก็แล้วกันครับ ไม่เท่าไหร่ครับผม สบายสบาย เฮ้ยตอนนี้ออกซิเจนผมจะหมดแล้วนี่เดี๋ยว แทงรัวๆก่อนครับผมไม่เป็นไรเฮ้ยเนสซี่หลับแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ ใส่ออกซิเจนโอเคปลอดภัย เรียบร้อยครับ ตามด้วยยาเขียว เมื่อกี้รู้สึกว่าจะแทงเกินไปเหมือนกันนะทีนึง แต่ว่าเนื้อน่องตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าในตัวฉลามเรามีหรือเปล่า ในฉลามตอนนี้ก็มีแต่เนื้อปลานะ ไม่มีเลยครับ ต้องจับด้วยเนื้อปลาธรรมดาแล้วครับ เนื้อน่องไม่มีเลย ใส่ไป โอ้โหขึ้นน้อยมากๆครับ เดี๋ยวต้องพาหลามออกมาก่อนครับ ตอนนี้เราติดหัวเนสซี่ออกไม่ได้อีกโอ้โหอะไรวะ ต้องเป่านกหวีดนะครับมันถึงจะตามออกมาได้ ตามมาตามมาเร็ว โอเค เฮ้ยโอ้โห ไอปลาหูหินนี่แม่งชอบกัดก่อแตก คือตอนนี้นะครับผมไม่สามารถหาเนื้อน่องได้เลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาจับเนสซี่ไง ตั้งใจจะมาเก็บเลเวลอย่างเดียวแต่ว่ามาเจอเนสซี่พอดีก็เลยจับไปด้วยเลยครับ แต่ว่ามันรอนานมากๆครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ20นาทีเพราะมันขึ้นค่อนข้างน้อยไงแต่ผมจะกลับไปบ้านก็ กลัวจะกลับมาไม่ทันแต่ว่า taming มันค่อนข้างจะลงช้าพอสมควรครับผม น่าจะทันอยู่ เนื้อน่องที่บ้านก็ในตัว อะไรอะชมพู่มีเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอเคผมว่ายังไงเดี๋ยวผมกลับไปเอาเนื้อน่องที่บ้านดีกว่าครับน่าจะไวกว่านี้โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เนื้อน่องมาแล้วนะครับผม สภาพของผมตอนนี้ก็ไม่มีกางเกงใส่แล้วครับ ปัจจุบัน taming เหลือแค่60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อน่องไปเลยครับ ทีนี้น่าจะขึ้นรัวๆแล้วครับ ขึ้นมามากกว่าเดิมไม่เยอะเท่าไหร่ครับโอ้โห ไอตัวนี้ผมว่า มันขึ้นน้อยนะขึ้นน้อยมากๆเลย ถ้าใครอยากจะให้ได้ taming effect ดีๆก็ต้องใช้ kibble นะครับผม ผมไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าผมจะได้มาจับเนสซี่ในวันนี้ไง แต่ก็ได้มาแล้วก็โอเคครับ เรียบร้อยครับเราได้เนสซี่มาแล้วนะครับอีลาสโมซอรัสอันนี้จะเป็นเนสซี่ของ mod อนูนากินะครับมันจะเปลี่ยนชื่อใหม่ โอเคก็เดี๋ยวไงเราพามันกลับบ้านกันเลยดีกว่าครับผมไปเจอกันที่บ้านดีกว่าโอเคครับผมขณะนี้นะครับผมก็พาเนสซี่นะครับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเลเวล626นะครับหลังจากจับได้เดี๋ยวเรามาดูค่า stat กันเลยดีกว่าครับมันมีเลือดนะครับ 29,184 stamina 1,840 damage 647 speed 100นะครับน้ำหนัก 2,496 ก็อยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวยังไงชื่อผมจะค่อยตั้งก็แล้วกันครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านบนกันเลยครับ สีของมันก็จะเป็นสีน้ำเงินมืดนะครับผมผสมกับสีเขียวแบบว่าพวกคราบสนิมคราบตะไคร่อะไรพวกนี้ครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับไม่ถือว่าสวยงามมากโอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ